เบิ่งที่ละครับพี่น้อง เยอะแยะเลยครับพี่น้อง สำหรับ ขี้งัวครับ ผสมแกลบดิบ เฮาเอาลงสีหันทอมาใส่ เอาในคอกงัวเลยครับ ผมก่ออิฐขึ้นสองก้อน ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วครับ เอาไปใส่ไร่ใส่นาครับ ใส่ หัวใส่สวนนี่ สุดยอดเลยครับ ผสมกับขี้งัวอย่างดี ตอนนี้อิฐสองก้อนจะเต็มแล้วครับ เบิ่งทีละ เฮาก่ออิฐขึ้นนี่เฮาจะได้ขี้งัวทั้งเบิดเลยครับ วิธีการไฮนะครับ ผมออกแบบมาเพื่อให้รถแทรกเตอร์มันแล่นเข้ามา ช่องตรงกลางได้ครับ แล้วก็เกตออกไป เกตออกไปครับ มันจะผุหรือว่าเราจะไถหรือว่าจะใส่รถตดีตีก่อนแล้วค่อย เอาออกไปไว้ฝั่งทางนั้นครับค่อยเอารถมาขนย้ายออกไปใส่ไร่ใส่นาครับ พวก ขี้งัวพวกเยี่ยวงัวหยังมันก็จะอยู่ในแกลบเฮ็ดให้นางาม แล้วก็ได้หลายครับพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นสิได้เป็น สิบล้อหนึ่งอยู่บ่ครับนี่ หลายแฮง งัวเลี้ยงบ่หลายดอกครับสี่ตัว แต่ว่า เราหาวิธีการเอาขี้แกลบครับมาใส่ โดยบ่ต้องแบกมาใส่ครับ เอาลงสีหันทอเขา อ่าแล้วก็ สีเขามาใส่ในนี้เลยครับพี่น้อง มีแต่ขี้แกลบงามๆเลยครับนี่ ผสม กับขี้งัวเฮ็ดให้คอกบ่จืนครับพี่น้อง คอกก็จะบ่จืนยามหน้าฝน หน้าหนาวงัวมันจะอุ่นครับ อ่า งัวมันก็จะอุ่น สุดยอดเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น แนวทางครับ สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดอยากได้ขี้ งัว มูลสัตว์ ให้จำนวนหลายๆครับ แบบ ใส่ที่ของที่เรามีอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปส่ำนี้ครับ พามาเบิ่ง การเพิ่มปุ๋ยให้กับ สวนไหลนาครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ